ค่ะไม่ได้รู้
1 2 3อีกรูปหนึ่งนะคะ1 2 3
ฉันจะทำคลิปให้มันเป็นไวรัลพี่ช่วยจุดธูป
หยอดตังค์ให้หน่อย
สัก
ไม่ตกน้ำนะแม่
20 อันเดี๋ยวฉันให้1,000ได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เป็นไวรัลไงพี่
ใช่ใช่ใช่
ลอยอันเดียวอ่ะฉันจะประเดิมก่อนเพื่อให้คนดูแล้วเขาตามมาทำไงพี่
ใช่ ค่ะได้ค่ะ
ช่วยฉันหน่อย
ได้ค่ะ
ช่วยเอา20อันแล้วให้1,000
ได้ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยฉันเพราะฉันเนี่ยแต่กล้องไลฟ์สดไม่มีคนช่วยฉัน
ได้
นี่พี่1,000นี่พี่ช่วยหยอด
จบก่อนค่ะจบก่อน
จบก่อน
จบก่อนจะได้
ตากล้องถ่ายอยู่ป่ะ
แม่ใช้กี่อัน
สาธุเงิน1,000นี้ที่ถวายให้อุทยานรสองนี่นะเจ้าค่ะแล้วก็จะเป็นไปลอยกระทงกาบกล้วยนี่นะเจ้าค่ะเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นไวรัลใน TikTok ให้พี่น้องประชาชนมาที่อุทยานรสองสมุทรสงครามใกล้ตลาดน้ำอัมพวานะคะขอให้ดิฉันรวยเป็นพันล้านขอให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรวยกันทุกคนค่ะแล้วก็โชคดีกันทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขโชติช่วงชัชวาลนี่ค่ะพี่
แม่เอากี่อันคะหนูช่วยปัก
เอา 20 อัน
ตอนนี้
20อัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แม่ขอหันหน้ามา
จะทำให้มันเป็นไวรัลเป็นคลิปสวยๆ
ค่ะได้ อ่ะ นี่อีกนี่สี่แล้ว
วาง
วางมาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวช่วยฉันหน่อยนะพี่ ไปจด
วางมาได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวลอยแล้วถ่ายจะได้สวยๆ
ไปก่อน นรงค์
เอา20อัน ให้ไปละ1,000
ตามไป
เอามา
คุณผู้ชมเจ้าขา เดี๋ยวจะลอยให้คุณผู้ชมดูกาบกล้วย เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวสมุทรสงครามค่ะ
เดี๋ยวในอนาคตอาจจะเห็นลูกศิษย์ลูกหา มาอยู่แถวนี้
ลอยตรงไหนลูกเอาสวยๆเพราะจะทำเป็นคลิปไวรัล ฉันลงไปได้ไหม
จะลื่นนะสิ
ได้
จูงฉันลงไปเสเธอ
เขาลงตรงนี้ค่ะ
ฮะ
เขาลงตรงนี้ค่ะเขานั่งลง
ได้
นี่ไงจะได้ยืนถ่ายข้างหน้าได้พอดี
เนี่ยตรงเนี้ย
เพราะวันนี้รู้สึกว่าประเภทเยาวชนเรามี4 ทีมด้วยกันค่ะ
พี่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าของเรานี่เราเปิดโอกาสไม่
พี่
ให้เฉพาะคนในจังหวัด
เดี๋ยวพามาทางนี้น่าจะได้ถ่ายได้ครับ
มาได้หมดนะคะไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนค่ะวันนี้สามารถที่จะมาลุ้นรางวัลถ้วยพระราชทานนะคะ
อ่ะพี่มาตรงนี้จะได้ถ่ายได้
ใกล้ๆเสียงไมค์มันจะได้เข้าด้วยไง
อาจจะต้องใช้เวลา
ปลอดภัยละไลฟ์สดอยู่เนี่ย แต่กล้องเดี๋ยวตอนลอยกาบกล้วยเนี่ยเอาเป็นคลิปใหม่เลยยาวไปคนมันหาไม่เจอจะเป็นไวรัลไม่ได้
น่าจะพยักหน้าตรงนี้นะคะ จากโรงเรียนอุดมศึกษา